เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย เมื่อรอบคลิปนี้เราจะมาอัดคลิป พูดทักทายถึง คำนวณหวยลาวนะครับผมหวยลาววันจันทร์เนาะวันจันทร์วันที่สิบห้า สิบห้ามิถุนายนนะครับผมหวยลาวนะครับผมมามาอัดคลิปให้ กะงวดที่ผ่านมานี่เขาเปลี่ยนสูตรใหม่ กะเขาอยู่ด้วยครับผมเนาะเขา เขาหกเจ็ดตัวหันตัวกลับมันถ้าซื้อหวยก็ต้องกลับนำเด้อครับเนาะเพื่อความชัวร์นะครับ มันก็ให้ออกลาง ถ้าแม่นละลางในเว็บนะครับออกลางในเว็บเนาะ หวยลาวนี่มันจะบ่คือกันเนาะหวยลาวลางนี่มันอันตรายอยู่ครับมันบ่คือกันเนาะถ้าแม่นไผซื้อบ้านนอกอะก็คิดอยู่มันจะออกหรือเปล่าอย่างสิเนาะมันก็มันตอบบ่ได้อีหลีนะครับหวยลาวละ ลางมันบ่คือกันเนาะบ้านนอกเอาห้าโต ในเว็บเอาสี่โตจังซี่นะครับผมเนาะ หวยลาวนี่ ก็อยากให้มันมาบนนั่นแหละครับมันจะได้เหมือนกันเลยมันจะได้ ออกได้ตัวเดียวกัน กับแนวทางของหวยลาวเนาะก็มีเขาไม่รุดธรรมดาละครับหวยลาวนี่มันก็จะยากแน่เพราะว่า เขาใส่คนเลยคนเนาะเขาก็วิเคราะห์จากตัวเลขแต่เขาใส่คนจับ ก็เหมือนหวยไทยนี่แหละครับผมเนาะใส่คนจับ รางวัลที่หนึ่ง มาเบิ่งผลมันก่อน ผลมันหวยลาว ผลมันหวยลาวงวดที่ผ่านมานี่ เลขห้าตัวก็จะมี ห้าเจ็ดหกสองสามเลข สามตัวบนก็เป็นหกสองสาม ส่วนสองตัวล่างในเว็บก็จะเป็นเจ็ดหก บ้านนอกก็ห้าเจ็ด นี่แหละครับ ลาง ลางบ่คือกันเนาะ บางคนก็คอมเมนต์ไว้ว่าขอเลขบัญชีแน่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายๆที่ร่วมทำบุญมาแล้วก็จะลงไว้คือว่าไปทำบุญทำทานแหละครับผมเนาะ บ่ได้ว่าอันก็แล้วแต่เลยนะครับผมเพราะเฮาก็เข้าใจนะครับผมว่าการซื้อเลขนี่มันต้องลงทุนแล้วก็ คือว่าเฮาก็ซื้อห้า ห้าบาท สองบาทสามบาทกันอยู่แล้วเนาะอันนี้ข้อนี้เข้าใจทุกอย่างเลยครับผมเนาะ ก็คือว่าแล้วแล้วแต่การทำบุญเลยนะครับผมก็เอาไปทำบุญนำกันนะครับ ก็แค่เขามาเบิ่งก็สนับสนุนช่องแล้วล่ะครับผมเนาะ ฝากให้กำลังใจก็คือว่ากดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ก็ สนับสนุนโดยการบ่เบิ่งบ่เลื่อนเบิ่งนะครับอยู่นำกันจักนี่แหละครับเฮ็ดเสร็จก็สิบนาทีนี่แหละครับผมเนาะก็พยายาม ให้มันประมาณนี้แหละครับ อยู่นำกันให้กำลังใจกันไปก่อน ก็ต้องติดตามกันไปยาวๆเลยครับผมนะ มา มาคิดให้ก่อน หวยลาว รอบหน้าวันจันทร์นี่ครับ เว้าก็บ่ค่อยเก่งปานใดดอกครับ คิดซะว่าอยู่นำกันแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็ คำนวณไปประมาณนี้แหละครับ อีกคนหนึ่งก็คำนวณไปคุยไปอยู่นำกัน เฮาก็มานั่งคำนวณให้ ตัดต่อเสร็จก็ ก็ใช้เวลาอยู่ครับคำนวณให้ก็จักอยู่นำกันสิบนาทีก็ไปตัดต่อให้อีกครับลงตัวเลขให้ให้เบิ่งแบบว่าให้เข้าใจ ให้เข้าใจง่ายๆเลย มักมักกะ ถ้าแม่นมักกะ ก็ค่อยซื้อตัวใดบ่มักกะ ก็แล้วแต่เลยนะครับผมก็คือว่าให้เฮาให้แนวทางนะครับผมเนาะ ถ้าแม่นเอาไปเทียบกับอาจารย์ดังๆเก่งๆก็ได้เด้อครับผมเนาะ ว่ามักบ่นะครับ ก็ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ก็อ่านอยู่เด้อครับผมก็อ่านแล้วก็ ขอบคุณหลายๆครับ ที่คอมเมนต์ให้แล้วก็กดกดถูกใจให้ฟักทองฟักทอง เดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนกล้องลูกโอ้โหเราเนี้ย ลงไปลูกแมวมันมากวนเด้อครับ ฟักทองลงไปลงไปลูกไป ลงลงไป นอนลงนอนลง แป๊บนึงครับ บวกบวกเลขก่อน ถ้าเลขรุดหรือรุด ก็ต้องขออภัยกันไว้ก่อนเด้อครับผม มา แนวทางหวยลาวมื้อ วันจันทร์ วันจันทร์ที่สิบห้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามหวยลาวเด้อครับแนวทางหวยลาว ให้เด่น เด่นเป็นสอง เด่นเป็นสองรองเป็นแปด หวยลาวเด้อครับ ตัวเน้นตัวแดง ให้ สองสามแล้วก็สองสอง ให้เบิ้ล เบิ้ลขึ้นมามาเลย ให้สองสามแล้วก็สองสองตัวแดงนะครับ แล้วก็ รองลงมาก็จะมี สอง สองเจ็ดสองเก้าสองสี่ ส่วนเป็นแปด ร่องเป็นแปดก็จะมีแปดสองแปดสามแปดห้า แปดสองแปดสามแปดห้า แล้วตัวกันหาสามตัวหนึ่งครับ เด่นเป็นสองก่อนเอาใหม่นะครับเด่นเป็นสองก็จะมีสามสองกับหลักสองสอง แล้วก็จะมีสองห้าสองเจ็ดสองเก้าสองสี่ นี่แหละครับสองนะ เดี๋ยวเราก็ จะมีภาพให้เบิ่งน้ำเด้อครับ เอาล่องเป็นแปดก็มีแปดสองแปดสามแปดห้าตกกันให้ห้าสาม ตกกันให้ห้าสาม ก็แนวทาง นะครับผมของหวยลาว ครับ รอลุ้นกันต่อไปครับผมว่ามันจะมาบ่นะครับผมเนาะก็คิดตามสูตรของเฮานี่แหละ ก็ ฝากให้กำลังใจคือเก่าเลยเนาะครับฝาก สนับสนุนช่องโดยการบ่เลื่อนนะครับผมแล้วก็ฝาก ให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามไว้แล้วก็ คอมเมนต์ก็ได้เด้อครับหรือจังใดก็ ขอบคุณหลายๆแหละครับที่มาเขามาเบิ่งเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ